สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำแยมสับปะรดนะคะ นี่นะคะเราก็เอา ตาสับปะรดออกนะคะ ออกหมดแล้ว ผ่าเลยค่ะ ผ่ากลางนะคะ เอา แกนตรงกลางนะคะออก ทำไมกล้องมืดจัง เอาแกนสับปะรดออกนะคะ ไม่รู้เขาเอาออกหรือเปล่าอะแต่เราเอาออกอะเพราะว่า เราจะไว้กินเอง <laughs> นี่ เพราะว่าอะไรคือ เพราะว่าเราจะไว้กินเอง เอาไว้กินเอง ส่วนอันนี้ก็ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเดี๋ยวไปใส่เครื่องปั่น หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เอาใส่เครื่องไปเลยค่ะ ปั่นก็ไม่ต้องปั่นละเอียดมากนะคะ จะได้รู้สึกว่า มีเนื้อสับปะรดให้เราเคี้ยวนิดนึง โอเคค่ะ เราปั่นครั้งละเท่านี้ก็พอ เดี๋ยวเครื่องจะไปไม่ไหวนะคะ ปั่นแค่เท่านี้ โอเคค่ะ มาถึงขั้นตอนการปั่นนะคะ ปั่นเลยจ้า แค่นี้พอค่ะ เราจะไม่ปั่นละเอียดมากนะคะ หั่นเล็กๆนะคะ หั่นเล็กๆแบบนี้นะคะ จะได้ปั่นง่ายๆ มีเม็ดด้วย ได้ประมาณนี้นะคะ จะได้ปั่นง่ายๆค่ะ ไม่ต้องใส่เต็ม ครั้งที่สองนะคะ โอเคค่ะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะ ตั้งกระทะเลยค่ะ เทลงไปให้หมดเลยนะคะ ที่เราปั่น ตามนี้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปค่ะ ไม่ต้องเต็มช้อนนะคะ หรือว่าใครชอบแบบว่า ก็ชิมรสชาติดูก่อนก็ได้นะคะ ถ้าใครจะใส่น้ำตาลก็ใส่ไปขั้นตอนนี้เลยนะคะ 1ถ้วยถ้าเกิดว่าสับปะรดเขาเปรี้ยวมากค่ะ แต่วันนี้เราจะใส่น้ำเชื่อม วันนี้เรามีน้ำเชื่อมแบบนี้ แต่ไม่ใส่ตอนนี้นะคะ คนไปเรื่อยๆอะค่ะ คนไปจนกว่าเขาจะเดือด ระหว่างนี้เราก็จะเก็บ เม็ดสับปะรดเอาออกไปด้วยนะคะ นี่นะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เจอเม็ดสับปะรดก็เอาออกนะคะ วันนี้ซื้อสับปะรดมาสวยมาก แต่ว่าก็ มีเม็ดเยอะจัง คนไปสัก 30 นาทีนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำตาล โอ้ยไม่ใช่ แล้วก็เอาน้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้อะค่ะมาใส่ ใครใส่น้ำตาลก็ใส่ไป ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ ทำจนกว่าเขาจะเหนียว ยิ่งคนเขาก็ยิ่งเหนียวค่ะ รสชาติก็ปรุงเอานะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ แต่วันนี้เราจะใส่น้ำเชื่อม 3 ช้อน เพราะว่าอะไร สับปะรดวันนี้เปรี้ยวมาก นี่นะคะ หลังจากที่เรากวนสับปะรดไป 30 นาทีนะคะ สับปะรดที่เราปั่นไม่ละเอียดก็จะเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ยังเหลือแบบ เป็นชิ้นๆอยู่เลย เดี๋ยวเขาก็จะ สุกไปพร้อมกันนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำเชื่อมนะคะที่เราซื้อมาจากห้างแหละ ใส่ลงไปเลย ดูเหมือนเหนียวเนาะ เพราะว่าเอาไปใส่ตู้เย็นมา ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แบบนี้นะคะ 2 ช้อนค่ะ ช้อนที่2นะคะ เอาช้อนลงไปเลย จะได้ละลาย เขาจะเหนียวนิดนึงนะคะ เพราะว่า เอาไปใส่ในตู้เย็นมา ใส่2ช้อนก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหวานนะคะ เพราะว่าวันนี้สับปะรด เปรี้ยวมาก สวยแต่เปรี้ยว นี่นะคะ เป็นชิ้นเลย เดี๋ยวสุกแล้วก็จะไม่ได้ชิ้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ โอเคค่ะ เราจะกวนต่อไปอีก 1 ชั่วโมงนะคะ กวนไปอย่างเงี้ย ให้น้ำเขา แห้งเลยค่ะ กวนไปแบบนี้นะคะ เขาก็จะเหนียว กวน 1 ชั่วโมงก็ น้ำแห้งพอดีเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะ ก็คนจนเหนียวเลยนะคะ แล้วก็ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แยมสับปะรดของเรา ถ้าเกิดใครมีขวดนะคะ ก็เอาไป นึ่งแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ แล้วก็มาใส่ แต่ว่าเราจะไม่ใส่ขวดค่ะ ใส่ถ้วยแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น เพราะว่าเดี๋ยว พรุ่งนี้จะทำขนมปังเนี่ยค่ะ ใส่แยมสับปะรด วันนี้เราจะทำพาย สับปะรดนะคะ หลังจากที่เราทำแยมสับปะรดเสร็จแล้วค่ะ เราก็ไปซื้อ แป้งมา แป้งจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ เพราะว่าเรา ไม่มีเวลาทำแป้งอะวันนี้ นี่นะคะ ในกล่อง ก็จะมี 5 ชิ้นค่ะ เราก็หั่นไปเลยนะคะ ตามต้องการว่าเราอยากได้ พายสับปะรดชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็กนะคะ แต่วันนี้เราจะทำชิ้นเล็กพอคำนะคะ นี่นะคะ เราจะทำชิ้นเล็กพอคำ ก็หั่นเป็นอย่างนี้เลย เอาสับปะรดมาใส่เลย ไส้สับปะรดจะเป็นไส้ที่ลูกชายชอบมากนะคะ ที่นอร์เวย์ก็ เขาขายอ่ะจะไม่ แบบ เข้มข้นอ่ะ มันจะเป็นน้ำค่ะ แบบนี้เลย ไม่เหนียว เราก็เลยต้องทำเอง ให้เหนียว เมื่อกี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็พับแบบนี้ เอาส้อมกดลงไปแบบนี้ค่ะ หรือว่าใครจะม้วนก็ได้นะคะ ม้วนแบบ กะหรี่ปั๊บอะ แต่เราม้วนไม่เป็นค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ เราม้วนไม่เป็นนะคะ เราทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใครจะ วิ่งให้เขาแบนๆหรือว่าไม่ต้องก็ได้นะคะ ก็ เราก็ลองแบบทั้งสองแบบอะค่ะ มันก็ ไม่รสชาติไม่ต่างกัน อันนี้ไส้เยอะจัง ไส้ออกมาข้างนอกแล้วนิดนึง นี่ไง นี่ การทำ พายสับปะรดครั้งแรกของเรา แล้วทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวไส้ทะลักออกมา ค่ะ พายสับปะรดของเรานะคะ ปั้นเสร็จเรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเอาไปใส่เตาอบกันนะคะ ไฟที่ 200 นะคะ ก็ประมาณ 30 นาทีค่ะ เรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ พายสับปะรดของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวออกมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลยนะคะ นี่นะคะก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ พายสับปะรดของเรา เดี๋ยวลองไปชิมดูก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ